สวัสดีวันอังคารที่ 23 กันยายน ปี 2568 นะคะ คุณผู้ชมวันนี้นะคะ น้องวิกับน้องรถนะคะ พามาดูเตียงนะคะ ซึ่งเตียงรุ่นนี้นี่เป็นไม้สักแท้ 100%นะคะ ตัวนี้เป็นแบบถอดประกอบนะคำว่าถอดประกอบก็คือมันต้องรื้อเป็นกี่ชิ้นส่วนตรงนี้ 1 2 พื้นเนี่ยคือจะแบ่งเป็น 1 2 3 4 4 ชิ้น แล้วก็จะมีหัวหาง แล้วก็ข้างๆอีกนะคะ คุณผู้ชมก็คือมันต้องเข้าห้องบางทีบางคนขึ้นไปชั้น 10 นะคะ คุณผู้ชมอ่ะคันนี้นะคะ ตัวเตียงเนี่ยเมื่อประกอบแล้วตรงเนี้ย212เซนติเมตรส่วนตรงนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ 188เซนติเมตรพื้นเตียงสูงจากพื้นห้องเนี่ยประมาณ 39-40เซนติเมตรหัวเตียงสูงอยู่ที่ 120เซนติเมตรนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเวลาวางที่นอนเนี่ยมันจะได้เอาที่นอนที่เราจะใส่ไปเป็นที่นอนขนาด 6 ฟุตที่มีขายตามท้องตลาดทั่ว ๆ ไปนะคะคุณผู้ชม 6 ฟุต อันนี้ก็คือ สูงเนี่ย สูงประมาณ 6 นิ้วนะคะผิดด้านไหมคะ ผิดด้านไหมคะ นี่นะคะคุณผู้ชมที่นอน 6 ฟุต ซึ่งถูกสูง 6 นิ้วเนี่ยก็พอตั้งบนเตียงแล้วเนี่ยก็จะมีความสูงเนี่ย คือกำลังดีแล้วนะคะ เห็นไหมคะจะเห็นว่า อย่างน้องวิเนี่ยความสูงอยู่ที่ 150เซนติเมตรมันก็จะกำลังดีแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ด้านล่างก็คือจะเป็นแบบโล่งๆกวาดใต้เตียงแบบนี้ได้นะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็นไม้สักแท้100%มาชมของจริงได้ทุกวันที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ไม้สักบ้านปัญญานนทบุรีติดถนนราชพฤกษ์นะคะ มากันได้เลยมาพบกับพวกเรา ทีมงานบ้านปัญญาน้องวิน้องรถและอีกหลาย ๆ คนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
เจ็บไหมคะ
เจ็บ